ไม่คิดว่าจะสื่อจะเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะปกติก็คิดว่าจะมากัน คือเมื่อวานได้ประกาศไปทางรายการนะคะว่าจะได้มีการมา ยื่นนะคะเพื่อที่จะให้ตั้งกรรมการสอบสวนนะคะบุคคลท่านหนึ่งนะคะที่กล่าวอ้างพาดพิงแล้วก็รู้สึกว่า คำพูดหลายๆคำพูดเนี่ยทำให้พี่เนี่ยโดนกระทบเยอะที่สุดนะคะซึ่งข้อมูลทุกอย่างที่พูดเนี่ยไม่เป็นความจริงเลยนะคะแล้วก็ เขาจะพาดพิงถึงใครเนี่ยพี่ไม่ทราบนะคะแต่ว่า โดยกระแสสังคมแล้วเนี่ยพี่โดนเลยนะคะกับตรงนี้ซึ่งการที่จะเป็น นักกฎหมายนะคะแล้วก็ถือกฎหมายในมือเนี่ยจริงๆเนี่ยต้องมีความเป็นกลางไม่ใช่เป็นเนื้อความเองนะคะซึ่งในจุดนี้เนี่ยในตามกฎระเบียบเนี่ยเขาสามารถให้เราเนี่ยยื่นตรวจสอบนะคะมารยาทได้พี่ก็ทำตามกระบวนการนะคะโดยที่ ด้วยสองคนนะคะก็มายื่นตามระเบียบที่สามารถทำได้ค่ะ
มันมีคำไหนที่เรารู้สึกว่ามันมีการหมิ่นประมาทแล้วเราต้องออกมาเนี่ยครับ
พี่ไม่ขอเอ่ยตรงนี้ดีกว่าค่ะเพราะว่าขอให้มันเข้าไปสู่กระบวนการของการตรวจสอบดีกว่าเพราะว่าหลักฐานตามคลิปหลายๆคลิป ที่ออกไปหน้าสื่ออะค่ะคือเขาต้องตรวจสอบก่อนว่าจริงหรือไม่จริงไปกล่าวอ้างว่าไปชวนคนลงทุน พี่ว่า เขาหมายถึงใครพี่ไม่ทราบแต่ทุกคนโยงประเด็นมาถึงเรานั่นหมายถึงว่าตัวเราเลยที่โดนกระทบอะนะคะแต่ในมุมของเขาเนี่ยเขาจะหมายถึงใครอ่ะอันนั้นอ่ะพี่ไม่ทราบแต่สังคมเนี่ยโจมตีมาที่พี่นะคะ
โจมตีมาคอมเมนต์หรือว่าอะไรครับ
ใน YouTube ค่ะคอมเมนต์ YouTube ใช่เลยค่ะแล้วก็มีคนทักมาบอกว่าข้อความนี้พี่เหรอใช่พี่เหรออะไรเงี้ยเห็นมีคนพูดถึงอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราบอกเฮ้ยเราไม่รู้นะว่ามีคนพูดถึงเราจนขณะที่เราไปดูอ้าวทำไมว่าเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องปกป้องชื่อเสียงของตัวเองด้วยซึ่งณตอนนี้ค่ะทุกวันนี้ทุกอย่างมันเข้าสู่กระบวนการกฎหมายหมดแล้วนะคะก็ประชาชนก็สามารถดูได้แล้วว่าอันไหนมันถูกอันไหนมันผิดนะคะก็แยกแยะได้เพราะว่าทุกอย่างที่พี่พูดเนี่ยมันต้องมีหลักฐานแล้วในส่วนที่ไปโยงว่าพี่ไปร่วมมือกับนก.ที่เอาเด็กมาแชร์ จะบอกตรงนี้เลยนะคะว่าพี่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยแล้วพี่ก็โดนนก.คนนั้นเนี่ยฟ้องร้องด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเราไปร่วมมืออะไรกับเขานะคะแล้วส่วนเคสอะไรที่มาเนี่ยพี่อันนี้พี่ไม่ทราบค่ะว่าเขาร้องเรียนกันมาจากไหนซึ่งของเราเนี่ยนี่คือตัวต้นเรื่องก็คือเรื่องวุฒิการศึกษานะคะแค่นั้นส่วนเรื่องที่ มีอาจารย์บางท่านที่เข้าไปตรวจสอบในสภาอันนั้นเราก็ไม่ได้รู้เรื่องนะคะจะมาบอกว่าเราไปร่วมมือจับมือกันอะไรกับใครเนี่ยไม่เลยค่ะ
ที่ให้ตรวจสอบอะครับนอกจากเรื่องชวนคนมาลงทุนนะครับมีประเด็นอื่นด้วยไหมครับ
ค่ะ ค่ะ มีประเด็นอื่นที่คำพูดที่แบบว่าเพื่อนเป็นอสรพิษ คำนี้อะค่ะคือเราก็ยังอยู่ในสังคมนี้นะคะแล้วก็เราก็ยังมีเพื่อนที่คบเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเพื่อนทุกคนเนี่ยจะรู้ว่าเรานิสัยแบบไหนนะคะคำพูดนี้เนี่ยมันหมิ่นเกียรตินะคะมันหยามเกียรติของเรามากเกินไปนะคะซึ่งโอเคว่าคุณรักคุณชอบพอในฝั่งนั้นโอเคใช่แต่คุณก็ไม่ควรที่จะเหยียดหยามใครด้วยคำพูดแล้วให้กระแสโซเชียลมาโจมตีเพราะตัวคุณเองเนี่ยก็เป็นอินฟูคนหนึ่งแล้วก็เราคนหนึ่งก็นับถือเขาอะนะคะนับถือเขาว่าเป็นอาจารย์เป็นคนที่เรานับถือคนหนึ่งอะค่ะแล้วก็มาพูดจาแบบนี้เนี่ยเราก็ มองว่ามันไม่สมควรค่ะว่าจะต้องเอียงเอ็นไปฝั่งไหนถ้าพูดเป็นกลางหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่พอมาพูดเป็นคำนี้ขึ้นมาที่เขารู้ว่าอยู่ฝั่งนั้นชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะพุ่งมาหาเราอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวเราเองเนี่ยไม่เคยที่จะไปกระทบกระทั่งผู้ใหญ่เลยนะคะก็ขอให้ทุกอย่างที่ ร้องเรียนในวันนี้นะคะให้มีข้อ ตรวจสอบนะคะว่าในสิ่งที่เรามาร้องเรียนเนี่ยถูกต้องหรือว่าเป็นจริงตามที่กล่าวอ้างหรือเปล่าก็ต้องให้ความยุติธรรมทั้งสองฝั่งได้ชี้แจงอะนะคะ ในส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราโดนกระแสจากคำพูดตรงนี้นะคะแล้วก็ต้องให้ตรวจสอบว่าเฮ้ยเขาพูดตรงนี้เนี่ยกระทบเราจริงหรือเปล่าก็ดูจากคอมเมนต์เลยค่ะถึงเราชัดเจนค่ะ
กระแสที่บอกว่ากระทบมาถึงเราแล้วก็คนรอบข้างเราค่ะมันกระทบขนาดไหนอะคะ
ค่ะ สมมุติว่าถ้ามีคนบอกว่าอีนี่คบไม่ได้มันเป็นเพื่อนมีเป็นอสรพิษที่เอาความลับของเพื่อนมาแฉอย่าไปคบมันนะถ้าเป็นน้องอะค่ะโดนกล่าวหาแบบนี้ น้องรู้สึกยังไงอะโดยที่เขาไม่ได้รู้ลื่นตื้นลึกหนาบางอะไรเลยแต่พิพากษาคนคนหนึ่งไปแล้วอะค่ะจากปากที่คนที่ถือว่าเป็นนักกฎหมายนะคะแล้วเป็นนักกฎหมายชื่อดังนะคะ
ส่วนใหญ่ที่เรามาร้องเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเรื่องของคำพูดที่เขาหมิ่นประมาทเราทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะค่ะใช่ค่ะซึ่งไม่ควรออกไปจากปากของผู้ใหญ่ นะคะหรือว่าคนที่อยู่ยึดตัวเองว่าเป็นกลางนะคะ พี่มองว่าถ้าคนอื่นสามารถพูดใส่ใครได้แบบนี้เนี่ยเขาก็จะต้องออกมาโดยที่ไม่ต้องมีกฎหมายหรือว่าไม่ต้องมีกฎระเบียบในการพูดว่ากล่าวคนอื่นเลยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะในความคิดพี่นะในส่วนที่พี่ทำเนี่ยพี่ก็ทำตามกระบวนการกฎหมายแล้วก็แนวทางที่เขาวางไว้ในเมื่อเรามีสิทธิ์ร้องเรียนได้ตรวจสอบได้เราก็ควรที่จะใช้สิทธิ์ของเราในเมื่อเราโดนพาดพิงอะนะคะ ค่ะ
เราอยากฝากบอกอะไรถึง ผู้ถูกกฎหมายคนนี้
พี่คงไม่ฝากอะไรอะค่ะก็ฝากให้ผู้ใหญ่เขา ตรวจสอบในเรื่องนี้ ว่ามันเป็นจริงเท็จแค่ไหนดีกว่าค่ะค่ะ
ในมุมมองของพี่ปุ๊กกี้ที่เดินทางมาที่สภาทนายความวันนี้ครับอยากให้ทางสภาทนายความเนี่ยตรวจสอบหรือลงโทษยังไงหรือเปล่าครับ
ในบทลงโทษพี่ไม่ขอเข้าไปล่วงเกินนะคะแต่ว่าในการตรวจสอบเนี่ยต้องตรวจสอบอยู่แล้วว่า ผิดมารยาททนายหรือเปล่าในข้อนี้นะคะซึ่งในการที่ เป็นคนที่ถือกฎหมายอยู่แต่พูดจาโดยเอียงเอ็นแล้วใส่ร้ายใส่ความคนไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยไม่มีข้อมูลไม่มีหลักฐานพี่ถือว่ามันเป็นคำกล่าวอ้าง ที่เราโดนกระทำมากกว่าซึ่งในทุกวันนี้เราก็ทำให้เห็นแล้วว่าในสิ่งที่เราพูดมาเนี่ยมันมีหลักฐานชัดเจนนะแล้วในส่วนที่มันออกมาแดงมาเรื่อยๆมันไม่ได้เกี่ยวกับเราแต่มันเกี่ยวกับที่เขากระทำเองมาตั้งแต่อดีตซึ่งเราไม่ได้ไปยุ่งเรื่องตรงนั้นเลยนะคะ แต่ถ้าณวันนั้นน่ะคนนี้ไม่มาร้องไห้แล้วไม่มาขอร้องให้เราช่วยถามว่าเราจะออกมาให้สังคมโดนโจมตีไหมพี่ก็ไม่ทำอะค่ะไม่มีใครอยากให้สังคมมาโดนตาหน้ามาโจมตีว่าเป็นคนไม่ดีถูกไหมแต่ณวันนั้นน่ะคนนี้เขาโดนกระทำเขาโดนกระทำเขาไม่มีที่พึ่งเขามาพึ่งเราเราแค่ไปศึกษาไปปรึกษาพี่ๆหลายๆท่านแค่นั้นเองค่ะ อันนี้คือเหตุมันมีแค่นี้เองค่ะ แต่ทุกวันนี้ที่เรื่องมันผุดขึ้นมาเรื่อยๆนะมันไม่ได้เกี่ยวกับเราแล้วไง
ครับวันนี้พี่ปุ๊กกี้มีพวกเอกสารหรืออะไรที่จะมายื่นให้ครับ
มีค่ะมีเป็นคลิปค่ะ
อ๋อเป็นคลิป
เป็นคลิปใช่ค่ะ
เตรียมคลิปมามอบยื่นให้ตรวจสอบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะมีคลิปมามอบให้ตรวจสอบค่ะเพราะว่ามันคือสิ่งที่เราไม่ได้เสริมเติมแต่งแต่มันเป็นสิ่งที่เขาพูดไว้เองในสาธารณชนให้กับสาธารณชนเองอะนะคะ
เป็นคลิป YouTube จากช่องเขาเลยหรือว่าเป็นเขา
ทุกช่องเลยค่ะทุกช่องเลยค่ะที่เขาพูดถึงค่ะแล้วก็เบี่ยงประเด็นไม่ว่าจะถูกหรือผิดก็มันกระทบเราอะค่ะ
ไปออก อากาศ
คือสังคมตาหน้าเราตั้งแต่วันแรกที่เขาออกมาพูดอะซึ่งเขายังไม่ได้รู้เลยว่าความจริงมันเป็นแบบไหนซึ่งพี่ก็ต้องขอความยุติธรรมตรงนี้ด้วยถูกต้องไหมคะซึ่งใครก็มองใครมองเขาก็ต้องดูออกอะว่าเป็นว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือที่ชื่อดัง
ไม่หนักใจค่ะพี่ยึดถือหลักฐานไว้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าหนักใจพี่ไม่มาตั้งแต่วันแรกอะค่ะพี่ไม่ช่วยเขาอะค่ะ
กลัวเขาจะเอาหลักฐานพวกนี้ไปฟ้องกลับหรือเปล่า
ไม่ค่ะทุกอย่างมันจะฟ้องกลับได้ยังไงคะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในคลิปที่เขาพูดออกมาเองแล้วทุกอย่างมันก็เข้าสู่กระบวนการถ้าเกิดว่ามันไม่จริงก็แย้งได้นี่คะมันทุกอย่างมันอยู่ในขั้นตอนทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้วซึ่งพี่ไม่สามารถไปเติมแต่งได้อยู่แล้วพี่ก็ต้อง เอาตามหลักฐานที่มี
คือ ทนายคนนี้ที่มาร้องเนี่ยถ้าเอ่ยปุ๊บทุกคนรู้จักหมดถูกไหมครับพี่
ก็น่าจะรู้จักอะค่ะก็น่าจะทุกคนก็น่าจะทราบอะค่ะแต่พี่ไม่ขอเอ่ยชื่อดีกว่านะคะในส่วนตัวเนี่ยพี่นับถือนะพี่นับถืออยู่แล้วนะคะแต่ว่าในตรงนี้พี่ก็ต้องรักษาสิทธิ์ของพี่ที่สามารถพึงกระทำได้แค่นั้นค่ะ
พี่ปุ๊กกี้คิดว่านักข่าวในนี้มีใครเคยสัมภาษณ์ทนายคนนี้ไหม
น่าจะทุกช่องอะค่ะ ค่ะ
เรื่องชวนคนมาลงทุนนะครับพี่ปุ๊กกี้ยืนยันว่าไม่มี
ไม่ใช่ค่ะแต่พี่รู้ว่าเขาไม่ได้หมายถึงพี่แต่ว่าสังคมอ่ะตีมาเป็นเราแต่จริงๆเนี่ยถ้าเขาจะเอ่ยชื่อว่าเป็นใครเนี่ย ก็ได้นะเพราะว่าเจ้าตัวเขาก็รู้ว่าหมายถึงเขาแต่ว่าสังคมเนี่ยเขาไม่ได้รู้ไงคะสังคมเขาก็เลยตีมาหาพี่อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไม่ใช่พี่
แต่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่พี่แต่เจ้าตัวน่ะรู้แล้วพี่ก็รู้ว่าเขาหมายถึงใครแต่สังคมเนี่ย มาที่เราเพราะว่าเขาพูดถึงเรา
แต่เรื่องอสรพิษมองว่าพูดถึงเรา
พูดถึงเราแน่นอนค่ะพูดถึงเราแน่นอนเลยคำนั้นน่ะ
อยากบอกอะไรกับสังคมคนที่ติดตามอยู่เพราะว่าพี่บอกว่าทัวร์ก็มาลง
คือตอนนี้อะค่ะ มันมีทั้งคนรักและคนไม่ชอบเราก็รู้อยู่แล้วณวันแรกที่เราออกมาเนี่ยเพราะคนนี้เนี่ยให้เราออกมาเป็นเพื่อนแต่ทุกคนเนี่ยมาบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนแฉเป็นคนตีแผ่เป็นคนอะไรหลายๆอย่างนะคะซึ่งเราถามว่า คือเราก็ยอมรับแหละค่ะว่าในส่วนที่ มันเป็นกระแสอะเรายอมรับอยู่แล้วแต่ณวันนี้ความจริงมันค่อนข้างที่จะปรากฏมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะคะเราก็อุ่นใจว่ามันไม่ได้แค่เราอะค่ะที่เดินคนเดียวมันมีผู้ใหญ่หลายๆองค์กรหลายๆหน่วยงานรวมถึงท่านนายกรัฐมนตรีที่ลงมาดูแลเรื่องนี้นะคะแล้วก็รัฐมนตรีท่านประธานรัฐสภาซึ่งหลายๆองค์กรเนี่ยเขาให้ความสำคัญแล้วเขาก็ไม่ได้ เพิกเฉยนะคะกับเรื่องที่เกิดขึ้นส่วนเรื่องคนอื่นที่เขาออกมาตีแผ่อันนี้เรายืนยันค่ะไม่เกี่ยวข้องกับเราและเราก็ไม่ใช่เป็นคนไปร่วมมืออะไรกับคนเหล่านั้นเพราะเราเองก็ถูกคดีกับคนเหล่านั้นด้วยเหมือนกันนะคะเราก็เลยไม่กล้าไปพาดพิงถึงเขานะคะ
ตั้งแต่เกิดเรื่องมาจนถึงตอนเนี้ยชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างไหมคะ
เปลี่ยนไปยังไงพี่ไม่คิดว่าพี่เปลี่ยนนะคะพี่ก็ยังอยู่ปกติของพี่พี่ก็ยังใช้ชีวิตของพี่ปกติค่ะ
เรื่องของมีการถูกคุกคามไหมคะหรือว่า
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่มีการถูกคุกคามอยู่แล้วค่ะเพราะว่าพี่ก็อยู่ของพี่แบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะค่ะ
ได้มีการคุยกับท่านประธานอีกบ้างไหมครับหลังจากนั้น
ไม่มีค่ะจริงๆตั้งแต่วันที่พี่ออกมาก็พี่
อืม
ไม่มีการพูดคุยอยู่แล้วอะนะคะ
อืม
ก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน
วันนี้ที่มาร้องนี่ก็เป็นพี่ปุ๊กกี้คนเดียวซอลักด้วยไหมครับ
ทั้งสองค่ะ
ก็มาด้วยกันนะคะ
ของซอลักนี่เรื่องอะไรครับที่โดน
ก็เรื่องเดียวกัน
ใช่ค่ะเรื่องเดียวกัน <laughs> ใช่ค่ะ
หมิ่นประมาท
อันนี้ได้นัดทางเจ้าหน้าที่ไว้แล้วใช่ไหม
ค่ะนัดไว้แล้วค่ะ
อันนี้สื่อขึ้นไปเก็บภาพได้ไหม
ไม่น่าจะได้ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะนะคะ
เป็นคนจัดการเองค่ะคือเราก็ไม่ได้อยากจะให้ถึงขั้นที่แบบต้องฟ้องร้องกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าพี่อยากจะให้มันเป็นตัวอย่างในสังคมว่าการที่จะกล่าวหาใครหรือว่ารักใครเนี่ยไม่ควรที่จะทำให้อีกฝั่งนึงเนี่ยต้องเป็นจำเลยของสังคมโดยที่เขายังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองเลยอ่ะ พี่มองว่าแบบนั้นมากกว่า นะคะ
อันนี้มันเป็นลักษณะเหมือนใบเตือนหรือเปล่าคะหมายถึงฝากเตือนไปถึงเขาอย่างเงี้ย
ไม่น่าจะเตือนนะคะเพราะว่ามันมีกรรมการตรวจสอบ มันก็ต้องเข้าสู่กระบวนการอยู่แล้วค่ะ โอเคค่ะ
ก็เดี๋ยวมันต้องพูดไง